สเตบายดีพ่อแม่พี่น้องสเตบายดีทุกบังทุกบอลมาบอกม่อพ่อกระสังสรรค์เ่ิงเก่าเช่งเคยพี่น้องมินิก็มาเลี้ยงมัวคือเก่าคือเดิมเนาะแต่ละเมื่อแต่ละเว่นพี่น้องเนามาเลี้ยงมัวคือเก่าอะไรมาอนี้ต้องมาตั้งธงคือเก่าพี่น้องมาเลี้ยงตั้งธงคือเก่าเพราะว่ไม่บ่อนเลี้ยงเนาะมากับหลาน ฝนตกหน่อยแต่กกับพวกผัวเมื่อน,นี่พ้นตกอีกหรือบอ่เนาะถึงขวบมันถึงขวับพนตกมาเรียงหัวกับมีมาเรียงหัวกับมีฟูน้องพันดาไปดอกเจ้าสีดึงไปใส่น่ะน้าสิจูบแก้วแล้วสิจูบแก้วแล้วนะงัวเถิาเจ้า มาเที่ยงงัวก็มีฟูพี่น้องเลยอันนี้รถบามุงเพิ่งลงมาตัดเอาใหม่เป็นตัดใหม่ไปเห็นยังเนาะมีฟูสิขับรถโอ้คฟูสิเก่งแท้ ข้าวหลุไทยป่ะมาเหลียงงัวนางยุ่มบันนห้าเป๊ะบมุมาเลยพี่น้องเปตัดใหม่นี่เดี๋ยวจีปตัดเนเปปตัดใหม่มาเห็ดล้งค่าขคาะงวดหน่อย น้อง pun ซาปูนแบบแบบต่อ มื่ไงว่าอมมีผู้่าสิขับรถดไทยเมื่อไงอาจารย์เออแม็กหากมาหกเรียงง่วงมาพเดียว แม่พ่อมาส่งพ่อมาส่งวิทเข่าพระเจ้าแล้วก็เมากรเมือพอ่ะกัวพิ่นมีเวียกม,มัน,นแม่แม่ก็พอมีเวีย้ยจึงเลยออกมาส่งพอ่อท่านมาผู้เดียวมาผู้เดียววะ่ะเอ้าเขาเห็ดหัวอันสิปุยังั้นน่าหัวอันมันถาอ๋อเนี่ยเทมหาาอยละหนึ่ง ขปันขณาวะนเจ้าเส็จเนี้ยเระเจ้าเส็จนะวุจักทางมาบุ้บจป้ายตะเฮืองอหไรวะจันมากะบอกว่าเปลี้ยงเด้อบัดนี้ต้นแรงไงเงาเลี่ยหรมาตอนเสาได้ดิแกมหัวแงห้อง่นึองเลยนั่งงมาลัด ຢູ່ห้วยພີ່ນ້ອງນັ່ງຫຼາຍກ່ອຍຢູ່ຫ້ວຍບາດນີ້ງົວລົງມາກິນໃບຜາຢູ່ແຄມຫ້ວຍບ່ອນນັ້ນມາຕັດໄມ້ເພິ່ນເພິ່ນນີ້ຫ້ວຍອບສະັນ້ອມີລົມເລີຮນຂະເລີື້້ົສິຕົກນ ลงมานั่งลาดงัวอยู่หวยพี่แหละใหยงัวขามเนาะใหยงัวไปขาม,มไปอีกฟากหนึ่งแล้วน,น้ำหวยฮักบกลงลายไปพี่น้องน้ำมันเย็นใสเย็นขนาดเลย นั่ธรรมชาติ์ลางหน้าลางตาเย็นสบายลุมอะไรหลุมอะไรควายพี่แอแค่อยู่ก้นหวยก้นหองบิดไปน้องปลาหน่อยหนูมาแน่เหมือนธรรมชาติตอนใม้หัวมัน าแม่เพิ่นหกกากมาพี่น้อยถ้าแม่เพิ่นลัดอยู่ฟุ่นเนาะลัดอยู่ทางไหายหน้านะตอน,นั่งก็เลยลงมาลัดอยู่ไหวย,ยังงขอขาหงาย,ยงอกินใบไผ่ตอนแรกๆก็มากับน้องแพนด้าน้องผู้แต่ลงมาพ่อบ่าวมุงเพิ่นตัดไม้พี่น้อง แบกไม้พอดีแบกไม้ขึ้นเมื่อเพิ่นสิไปเฮ็ดล้างคอกงัวเพิ่นน่ะสานางก็เลยลงมาเลี้ยงเพืเดียวเลี้ยงได้ดนเต๋อพี่น้องเทาแม่เพิ่นก็มาแต่บ้านเนาะเพิ่น้องมาเปิดกระสิมาเลี้ยงงัวเฉยเพิ่นหิีดอกเพิ่นสิมาเลี้ยงงัวเฉยซะนาง เป็นบ่าแมฆกะหาให้เพิ่นเห็ดล้างข้างงวดซอยบ่าวมงพี่น้องเอ้ยก็เลยไปเพิ่นก็เลยไปลงมาเลี้ยงซอยพอตอนเช้านะเพิ่นเลี้ยงเละมาแต่บ้านเพิ่นพี่น้องบ่าวแมฆเพิ่นหน้าเพืเดียวเลาะเลี้ยงมาแต่บ้านแต่เช้าพุ่นนอะเผื่อมาฮอดแท่งเที่ยงหน้ากับประมาณบ่ายโมงกว่าละใบมงครึ่งเลยพี่น้องเอ้ย ลงมาก้นหวยมีห่อนลมพัดพี่น้องเอ้ยห่อนกะห่อนแดดกะแดดจึงได้กระยาพาวากันเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ไปทางใดมาทางใดพี่น้องเอ้ยอยู่แต่น้ำมัวน้ำหม้อนี่แหละตะละมือตะละเวนหายอยู่หน้าเลียงมัวพี่เลพี่นอ้องจ้องฝ้ากะบุย สวยงามจริงๆไม่กไกลขึ้นจังแซ่ฝนสิตกพี่เนาะไม่กไกลขึ้นทางตตเตาฉิตเตาเว้นออกเนาะไม่แทบสิบบ่ไม่ีพี่น้องใครมาใครมาใครมา ไอ้เป๊ะเป๊ะไปเลงมากินน้ำเป๊ะอ้ออวนช่วงนี้อ้วนเลยพี่น้องเฮ้ยกินข้าวกินน้ำละกินข้าวไรต้นอ่ะเพิ่นบุคคลสบายนะจอยแต่ว่ากลับมาอ้วนแล้วล้างไปอีกแล้วพี่น้อง เป็นบุมัาน้ามมาได้เห็นว่ามัคือขี้ดื้อนี่ลงไม่ได้เ,เคคดลยนี่พังนี่จะเป็นพังบ้านห้างนะครับตะกี้มันจะมีหมูม่บ้านในนี้แต่แกบราณเพิ่นว่ามันมีหมู่มีหมู่บ้านในนี้เนาะมีหมู่บ้านหน,นึ่งในนี้บนนี้เพิ่นว่า แตอนนี้จะกลายเป็นบ้านห้างอะไรพี่เนอะตอนนั้นอ่ะเป็นจะจเป็นหมู่บ้านเนาะและมันมีสงครามโลกเนาะ แต่มีทรงปฏิการข่าปฏิการพี่น้องมีหมู่บ้านใน,นเนาะ้ายากคู่เรื่องเล่าก็ต้องจะนั่งสิล่องท้าิ่งแม่น้เงป่นนั้นเนาะก็สิล่องท้าิ่งเนาะแต่ข่าปฏิการพี่น้อมีหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งใมนี้บันน,น,นี้แต่ปัจจุบันนี้กลายเป็นบ้านห่างเลยพี่น้องสำหรับขี่นี่สนองก็จบคลิปลงเพีย่ยนเทนี้ได้พี่น้อง ฝากก็ไหลก็แซก,ก็กระดิ่งแจงเตือนเผื่อเป็น,เนกำลังแห่งใจใสนางเด็กพี่น้องพบกันคลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนโดยสบายดี